ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์มีข้อมูลทุกอย่าง เราต้องคิดเยอะหน่อย
คุณสมศักดิ์วีโต้และไปให้เหตุผลว่า ต้องคิดถึงคนไข้เป็นหลัก
นักโทษคนนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรกับมิจฉาชีพนะอาจารย์ เพราะเขาโกงชาติ แล้วปล่อยมิจฉาชีพกลับเข้ามาสู่สังคมโดยใบรับรองแพทย์เนี่ยมันทำให้สังคมเดือดร้อน
มันต้องดูว่าแพทย์ได้ใช้จรรยาบรรณในการวินิจฉัยตรงไปตรงมาหรือเปล่า ถูกใจทักษิณ
ครับ
ที่เคยมีบุญคุณกัน
ครับ
และยังอยู่ในรัฐมนตรีต่อไปได้เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยทักษิณอาจจะให้แพทองธาร
ครับ
ปรับครม.ใหม่ถ้ายึดแบบคุณสมศักดิ์
ครับ
ต่อไปแพทย์รวยเลย
ใช่สิอาจารย์ทำมาหากินกันเลยต่อไปนี้คนรวยติดคุกก็ไปนอนชั้น 14 กัน สังคมก็จะจับตามองว่าใครไม่เข้าประชุมบ้าง สังคมก็จะจับตามองว่าคนที่เข้าประชุม มีใครยืนหยัดอยู่กับแพทยสภา มีใครที่ไปยืนข้างคุณสมศักดิ์บ้าง
ผมเห็นมาหลายองค์กรแล้วที่ทักษิณเข้าไปแล้วพัง แต่ตั้งความหวังให้ประเทศไทยไปรอด คนที่เป็นแพทย์
ครับ
มีคุณภาพสูงมากๆกว่าคนทั่วไป คงจะคิดเป็น